นี่ไปอยู่ที่ไหนมา เพิ่งรู้ว่า CJ มีขนมแบบนี้ด้วย เห็นเขาพูดพูดกัน ก็ไม่คิดว่าจะมีเยอะขนาดนี้ วันนี้เลือกมา 4 อย่าง มีอะไรบ้างไปดูกัน ตัวนี้กำลังเป็นกระแสเลย เค้กชิฟฟ่อนสอดไส้ครีมมะพร้าว ชิ้นนี้ 35 บาท มีพลาสติกห่อด้านในอีกชั้น ตัวเค้กหนานุ่มจริงๆ แถมใหญ่อีกด้วย ใหญ่เท่าหน้าแน่ มีกลิ่นหอมใบเตยอ่อนๆ ตัวเค้กนุ่มมาก ตัวเนื้อมีความละเอียด หอมครีมมะพร้าว ไม่หวานมาก โอเคเลย ต่อไปเป็นเค้กลอดช่อง ดูแปลกดีก็เลยหยิบมา ชิ้นนี้ 35 เท่ากัน ข้างบนเป็นตัวลอดช่องน้ำกะทิ แต่ไม่ค่อยมีกลิ่นหอมเท่าไหร่ ตัวลอดช่องเขาจะทำเหมือนเป็นวุ้น ข้างล่างเป็นตัวเค้กวานิลา ตัวนี้เหมือนรสชาติของเค้กจะเด่นกว่าตัวลอดช่อง ตัวเค้กเนื้อเนียนนุ่ม รสชาติไม่หวานมาก ตัวนี้ผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตัวต่อไปเป็นเค้กบัวลอยมะพร้าวอ่อน ตัวนี้อยากลองเพราะว่าเดาทางรสชาติไม่ถูก ข้างบนเป็นบัวลอยน้ำกะทิ ตัวนี้จะเหลวกว่าไม่เป็นวุ้นเหมือนตัวเมื่อกี้ มีกลิ่นหอมน้ำกะทิและกลิ่นควันเทียน เนื้อเค้กเป็นสีม่วง จะมีเม็ดบัวลอยอยู่ตรงหน้าเค้กด้วย รสชาติของเค้กตัวนี้ทำให้ผมผิดคาดมากๆ ตัวครีมบัวลอยจะมีความหอมกะทิและความหวานน้ำตาลมะพร้าว เข้ากันกับเค้กรสเผือก ตัวนี้อร่อยจริงๆครับ ไปลองได้ และตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ ขนมปังชาไทยลาวา กล่องนี้คือไม่หยิบไม่ได้ สีสันเขาสวยส